จินกลับบ้านเลยใช่ไหมครับ กลับเกาหลีเลยใช่ไหมหรือว่ายังอยู่ไทยอยู่ กลับเกาหลีแล้ว วันนี้พักหนึ่งวันครับ จินบินเจ็ดวัน บินเจ็ดวัน จินอยู่ประเทศอะไรเนี่ย วันนี้ไม่มีถ่ายครับ ตอนนี้โดนแบน ช่องบิน อ๋อ ผมนึกว่าบินกลับบ้านเจ็ดวัน ต้องรอบกี่โลกเนี่ย <coughs> ต่อต่อบินเจ็ดวัน พักเจ็ดวัน หมายถึง ไลฟ์บิน อ๋อ เพลงใต้ พี่จะพาน้องล่องใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือล่องเลดำดูปะการ น้อง ล่องใต้ พี่จะพา พี่จะพาน้องล่องใต้ไปเที่ยว ทะเลนั่งเรือล่องล่องใต้ ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล <coughs> พี่จะพา พี่จะพา พี่จะพาน้องล่องใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือครับ นี่แหละของแท้ อันไหนอีกบาทนี่ อ้ายกินดอง น้องกินลาบงัว อ้ายกินดอง น้องกินลาบงัว มีบ่ล่ะ เฮ้ย มีไหม เบิ้ลปทุมราช ปาดขอดไหม เคยวาดฝัน มีงานแต่งโอ้ยยากแถบาทนี่ยังนี่ เอียงลองเลย เฮาก็คือโอ้ลองยากไหมครับเอาเพลงใหม่จ้ะเฮาก็เคยเป็นคนสวยจึง เธอก็อึ้งในความงามของฉัน แต่เป็นหยังจึงมาเลิกกัน หรือว่าฉัน ยังจึงบ่พอ เพลงไหนซะครับผมอัน อัน เพลงไหนครับเพลงไหนซะ อ้ายมีเหตุผล บ่มีเด้บ่มีเหตุผลเด้ครับ ใช่ละ อ้ายมีเหตุผล อ้ายมีเหตุผล อ้ายมีเหตุผลบ่ อ๋อมีอีหลีตัวเพลงนี้ เอ้าอ้ายมีเหตุผลก็มีบ่ มีอีหลีบ่ครับเพลงนี้ สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่มึงอ่อนอย่างอนไปเลย ฮะ อ้ายมีเหตุผลของผู้ใดครับ ศิลปินยังอยู่อยู่บ่ เพลงอ้ายมีเหตุผลนี่ศิลปินเพิ่นยังยังมีชีวิตอยู่บ่ครับ เขาร้องไปนี่สิอาถรรพ์บ่เนี่ย อืม ร้องไปแล้วสิบ่มาหลอกผมบ่ ยังอยู่บ่นี่ อ้ายมีเหตุผล ฮักที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับตัวเอ้ย บ่แม่นเลาไปแล้วบ่ครับ เจ้าของเพลงนี่เอาเพลงใหม่ซะครับ อีโตนเพิ่น ปุ๊กปิ๊ก ป๊อกแป๊ก ปอนขอบคุณครับ เพราะมากๆ ต้นฉบับเตรียมตกงาน เอ้า แกยังรับงานอยู่เหรอ ไม่มีครับ โอ้ อ๋อ เพลงอันเพลงมาใหม่เพลงมาใหม่ เพิ่นซื้อหยังครับอันเจ้าของเพลงนี่เพิ่นซื้อหยังฮะ <coughs> จางหาย จางหาย หล่อจังค่ะ ขอบคุณครับ พี่ดัก เอาแต่ที่เอื่นไปเนาะ ยังคงหาว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนยังคิดถึงและบางทีก็เพ้อใจ โอ้ฉันรอรัก ช่วยจางหายไปจากใจฉันเสียที ขอบคุณที่ขอมานะครับ พ่อหนุ่มคูโบต้า อ่ะโคละคาราโอเกะ โอ้ฉันรอรักช่วยจัง ครับผมทางหินแฮ ทางหินแฮ ทางหินแฮ ขั้นผมลองเจ้าของเพลงก็ที่ว่าผมเป็น ผมเป็น เอฟ ซี เพิ่น บ่ต่างจากกันกับอ้ายมีเหตุผลเลยครับ พอผมอันร้องเพลงมันปั๊บ เพิ่นก็สิว่าโอ้ มึงเป็นแฟนคลับกูแม่นบ่ ทั้งๆที่ผมก็ บ่อยากเป็นแฟนคลับเพิ่น อยากเป็นน้องเพิ่นครับ อืม จบดีคันบอกจั่งซี้ปุ๊บแคปหน้าจอมาด่าบาดนี้ แฮ่งปล่อยเป็นอยู่ ผมอยากเป็นน้องบ่อยากเป็นแฟนคลับ อันเดออันเดอ ซีแชทบ่คือเก่า เออนี่เพลงสิเป็นตาฟังเพลงแนวนี่ สีแชทบ่คือเก่าจั่งซี้ ม่วน ก็เข้าใจในวันนี้บ่มีเจ้าแล้ว แม่นบ่ ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแกได้ไว้จะพอดี แบตผมจะหมดแล้วครับ รูปข้างหลังหล่อเออรูปข้างหลังคือ ถ้าผมพูดชื่อจริงของ อันนี้ผมจะโดนแบนไหม เนี่ย เนี่ยที่มีน้ำมูกไหลตรงเนี้ย ถ้าพูดชื่อจริงแล้วผมจะบินไหม ลองเบิง สายลมโตนผู้ดังตามสายลมโตนผู้ดังตามกำผู้ขามบ้านอ้ายเน่านัง ดังแสงดังเยิน มันร้องเพลงอะไรไม่เคยจะจบเลยนะครับ สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอเมื่อก่อน โอ้แม่บังงอนอย่างงอนไปเลย คงมีแต่พระที่ต้องการฉันและโจรเท่านั้นแหละที่มันรักจริง ออกเทปได้เลยสกอตเทปอืมขอบคุณ อืมน่ารัก น่ารักนะเนี่ย เพลงอะไรคะ สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนเชียงใหม่จ้า เชียงใหม่จ้า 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 เอ้า ปัจจัยเมืองกรุง ปัจจัยเมืองกรุงมาปะมาปรุงเอาเวงเชียงใหม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเน้อหัวใจมันเป็นใจใดเต้นแหงแต่แต่ ไอ้คอยมองแลพะเล่และมองน้องไปกันใหญ่ พี่เข้มหล่อมาก คุณเป็นคนที่มีรสนิยมครับ หล่อมากนะอืมตาถึงครับ พี่เข้มน่ารักมากอืมแสดงว่า คุณเป็นคนที่มีจิตใจงาม สุดหล่อ แปลว่าคุณ เป็นคนที่ มีสง่าราศีในตัวนะในการในมุมมอง การที่ชมแบบนี้ถือว่าคุณมีวิสัยทัศน์ที่ดีครับ เจอกันงานบางใหญ่ ผมหล่อไหม พี่ดาร์ก พี่ดาร์กคืออะไรอ่ะ พี่ดาร์ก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  This is a dark dark เหรอ สมัติ จินเรียก เข้มเหรอ เข้มคือดาก เข้มคือดากสำหรับจินเหรอ อืมเอาแต่สีว่าออกไป <laughs> จินเอิญไอ้ดาก อืม <coughs> ดาก อ๋อ <laughs> ไอ้ดาร์กเหรอดาร์กคือ ช็อกโกแลตเหรอความเข้มข้นน่ะเหรอ แต่เขารู้ไหมว่า ดาร์กเนี่ย ถ้าเป็นภาษาอีสานมันก็คือมันก็คือดาก มันก็คือก้น อย่าให้ฉันรัง นะครับผมขอไปชาร์จแบตก่อนนะครับสุผู้สุคน ขอให้สุผู้สุคนมีความสุขหลายๆมีแฮงกับ กับงานกับ งานการที่เฮ็ดมีเพื่อนฝูงที่ ฮัก มีรอยยิ้มในทุกๆวัน คุณเจสซี่ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ เอาองคชาตมาดูหน่อยครับ โอ้ย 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 อืม โอ้ย เฮ้ย ปกติมันก็บ่บินไปไสดอก ว่าไงกล้องเขามานี่แหละมันสิไปนะ เอาครับบ่มีแนวเว้าแล้วครับผม ก็ เดี๋ยวไอ้กล้องเราก็ไล่ไปเบิ่งไอ้กล้องเด้อครับ มื้อนี้เพิ่นสิแถลงข่าวครับสำหรับมื้อนี้เข้มต้องลาไปก่อนสวัสดีครับไปถาเบิ่งช่องเราเด้อเพิ่นสิมีการแถลงข่าวเรื่องอัน จักเรื่องนึงเนี่ยแหละครับไปถาเบิ่งช่องเพิ่นเด้อครับ สวัสดีครับ